มาလိုပဲပြောလိုက်ခဏ နေဟွာလို့လည်းမပြောနဲ့ဘာမှမပြောနဲ့သူများဟွာနဲ့တော့သွားမယ်လာနေ
นี่ เราฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับ
အာ
โอ้โห
အဲ
ทะเลาะกัน
ညီမပြောမယ်ဘာမှမပြောနဲ့ဒါသူများနိုင်ငံမှာကို ဖြစ်သွားရင်ညီမတို့ လူမျိုးတွေ တဲ့
เอ้ คือทราบอาม่า တောင်းပါတယ်
ဖြစ်သွား တဲ့ကိစ္စတောင်းမ နဲ့သူဆေး လုပ်ပေးမယ်သဘောပေါက်နော် ဖြစ်သွား တဲ့ဆေးကိုကိုလုပ်ပေးလိုက်ကြလားသူများနိုင်ငံမှာကို ဘယ်လိုပဲ ဖြစ်နေဖြစ်နေ ဒါကိုက အမားဆိုတော့ လုပ်ပေးလိုက်နော်
อาม่า မျက်နှာပဲ อาม่า တောင်း အခု ဘာဘာဖြစ် လဲမလေး မလေးမ ဘာဖြစ်လဲ
เออไม่ต้องเจ้าบ้านแล้วเอาผิด
အဲ တော့
အေးရတယ်အမတောင်းပါတယ်အတာအမ
တော့ဖို့တော့ လုံးလဲ အန်တီစီအိုင်เขาก็ทำแผลให้แล้วก็ไอทีซีไอเขาทำแล้วก็เขาก็ชดใช้เจ้าของ
အမတောင်း ပါတယ် ထား လိုက်တော့
ใครจะชดใช้
พี่หนูขอโทษหนูไม่รู้อ่ะนี่น้องคนหนูอ่ะแต่ว่าพวกเราไปทำงาน
ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยญาติเราเหรอ
อันนี้อ่ะไม่ใช่อยู่ที่นี่
ไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเขาเขาอยู่โลโซสี่สามเขามากินเหล้ากันเขามากินกันกัน
พวกมา อันนี้อ่ะมามาที่นี่อันนี้
มันมีบัตรมีอะไรไหมเนี่ยเนี่ยต้องการก่อน
น้องเคก็อยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะ
มีบัตรมีอะไรไหม
มี
มีบัตรไหมมีบัตรไม่มีบัตรยาวเลยนะ
มีมีมี
เออ
ขอโทษค่ะอันนี้มีทุกอย่างที่ทางโรงงานแต่ว่าหนูไม่รู้ตอนแรกหนูไม่รู้ อันนี้มาม่าเลยอ่ะ เมื่อวานมีปัญหาแน่ๆปกติก็น้องเคยไม่ได้กินนะ
อยากให้
เอ้นี่นี่ย่าดิ อาม่าไม่หนาวครับอาม่าไม่หนาวครับ
อย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ
ไม่ใช่
อย่าเก่งนะ
ไอ้เนี่ยพอเราดีมาแล้วก็ด่าเลย
อย่าเก่งนะ
มันเต้าด่าเลย อาม่า
တောင်းမှန်လားအကိုရလည်းပြောလိုက်တောင်းမှန်တယ်လို့
อาม่าไม่หนาวတော့
နေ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 
อ๋อมันมันจบมันจบแล้วไม่ต้องไปอะไรแล้วจบก็เดี๋ยวเจ้าเจ้าของบ้านเขาเอานั่นเอง
ใช่ไม่เป็นไรนี่น้องเคยปกติอยู่นี่ไม่ใช่ของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ค่ะแต่ว่าดู
เออเออ ก็เดี๋ยวเจ้าของบ้านนั่นแหละเจ้าของตึก แต่มันก็ผิดทั้งคู่กินเหล้าด้วยกัน
นี่อยู่ที่นี่เราที่ไหน
မရှိဘူး မတော့ကပြောမယ်ဟို
อันนี้มาอันนี้อาม่า
ကြောက်ကြဟဲ့
นี่เจ้าแต่เอาเลยไม่ได้
ฟัง ฟังฟัง
อันนี้อะไรอันนี้อ่ะ
ฟังถ้าไม่ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
อันนี้มาไปนะพูดคนนี้พูดพี่ก็มาไปนะ
ပြောလိုက်ခဏတော့
ฟังได้ยัง ไอ้นี่ พักอยู่ที่นี่
ทำที่นี่
ไอ้นี่ก็พักอยู่ที่นี่
เพื่อนมาหา
แต่เป็นลูกเจ้าละพวก ฟังสิ
อ้าว